สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับครูต้อมนะครับครูจิตวิทยาคลินิกของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดราชบุรีครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับครูต้อมก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารนะครับนำมาฝากให้กับผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ เริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าเทคนิคที่ครูต้อมพูดถึงนะครับคือเทคนิคอะไร แล้วมันจะมีประโยชน์ยังไง เมื่อเรานำไปใช้ในสถานการณ์จริง ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปดูกันเลย สำหรับเทคนิคที่ครูต้อมนำมาฝากในวันนี้นะครับก็คือ I - Message นั่นเองนะครับ I - Message เนี่ยแปลตรงตัวเลยก็คือ I นะครับก็หมายถึงฉันหรือตัวเรานะครับส่วนคำว่า message เนี่ยก็คือคำพูดนะครับหรือว่าข้อความนะครับพอรวมกันแล้วเนี่ยก็จะหมายความว่าคำพูดที่บอกความรู้สึกหรือความต้องการของตัวผู้พูดนั่นเองนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับ I - Message เนี่ยก็คือการสื่อสารทางบวกนะครับที่ทำให้ผู้ฟังเนี่ยไม่รู้สึกแย่หรือว่ารู้สึกเหมือนโดนตำหนินะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างการใช้ดีกว่านะครับเพื่อความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่นนะครับคุณแม่เนี่ยผ่านมาเห็นกองของเล่นที่ลูกเล่นไว้แล้วไม่ยอมเก็บนะครับถ้าเป็นแบบเดิมเนี่ยที่ไม่ใช่ I - Message เนี่ยเราก็คงจะพูดว่า
ทำไมถึงเล่นแล้วไม่เก็บ บอกกี่ครั้งแล้ว ทำไมถึงดื้อแบบนี้นะ
พอได้ฟังแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราเป็นลูกเนี่ยพอได้ยินแล้วจะรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย ก็คงจะรู้สึกไม่โอเคใช่ไหมครับรู้สึกเหมือนถูกต่อว่าถูกตำหนิจากคุณแม่นะครับถึงแม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยลูกจะทำผิดอยู่ก็ตามนะครับแต่ว่าพอได้ยินถ้อยคำแบบนี้หรือคำพูดแบบนี้นะครับก็ยิ่งอารมณ์ร้อนเข้าไปใหญ่เลยใช่ไหมครับผม ซึ่งในความจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องการนะครับก็คือต้องการให้ลูกเนี่ยเก็บของเล่นให้เรียบร้อยใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นเราก็แค่พูดตรงๆไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า I - Message เนี่ยจะพูดว่ายังไงบ้างนะครับ
แม่อยากให้หนูเก็บของเล่นให้เรียบร้อยนะ แม่จะดีใจมากเลยถ้าหนูเก็บของเล่น
เป็นยังไงกันบ้างครับฟังแล้วดูละมุนไม่แสดงออกถึงการตำหนิเลยใช่ไหมครับผม ลูกๆเนี่ยก็จะได้รับรู้ถึงความรู้สึกแล้วก็ความต้องการของคุณแม่โดยตรงเลยนะครับต่างจากเดิมนะครับที่เราใช้วิธีการสื่อสารแบบเดิมนะครับลูกก็จะรับรู้แค่อารมณ์โกรธของคุณแม่เพียงด้านเดียวนะครับไม่ได้รับรู้ถึงความต้องการที่แท้จริงของคุณแม่นะครับซึ่งจะทำให้เกิดการต่อต้านได้มากกว่านะครับแต่ถ้าเราใช้ I - Message เนี่ยก็จะทำให้ลูกๆเนี่ยรู้สึกเป็นมิตรนะครับทำให้คล้อยตาม สิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารได้มากกว่านั่นเองครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยดีกว่าครับ สถานการณ์ต่อมานะครับ ลูกเนี่ยกำลังแสดงท่าทีโมโหนะครับ เหวี่ยงใส่คุณแม่ใหญ่เลยนะครับ แถมยังตีคุณแม่อีกนะครับ โดยที่คุณแม่เนี่ยก็ยังไม่ทราบสาเหตุนะครับว่าลูกเนี่ยเป็นอะไรนะครับ หรือว่าต้องการอะไร ถ้าเป็นในแบบเดิมเนี่ยคุณแม่จะพูดว่ายังไงครับ
โอ๊ย หนูเป็นอะไรเนี่ย หนูโวยวายอะไร แล้วมาตีแม่ทำไม
ประมาณนี้เลยใช่ไหมครับผม ด้วยความที่คุณแม่เนี่ยก็กำลังฉุนอยู่เหมือนกัน ด้วยความที่ลูกมาเหวี่ยงใส่นะครับ แถมยังตีเราอีก ถ้าเป็นในสถานการณ์แบบนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้คุณแม่ใจเย็นๆนะครับ ตั้งสติก่อนเลย หายใจเข้าลึกๆ แล้วเราก็สำรวจความต้องการของตัวเองก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่เราต้องการจริงแล้วเนี่ย ก็คือต้องการให้ลูกของเราเนี่ยสงบลงใช่ไหมครับ แล้วก็บอกความต้องการมาให้เราฟังนะครับ ว่าเขาต้องการอะไร เพราะฉะนั้นแล้วนะครับในรูปแบบของ I - Message เนี่ย เราก็จะพูดออกมาในรูปแบบนี้ครับ
แม่เจ็บนะที่หนูตีแม่ แม่อยากให้หนูหยุดตีแม่ก่อน แล้วพาแม่ไปดูซิว่าหนูจะเอาอะไร
เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผ่านไปสองตัวอย่างแล้ว อ่า รู้สึกเข้าใจกันมากขึ้นไหมเอ่ย ก็ในความเป็นจริงแล้ว เทคนิค I - Message นะครับ ไม่ได้ใช้ได้แต่เพียงกับลูกๆเด็กพิเศษของเราเพียงอย่างเดียวนะครับ ยังสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันในสถานการณ์อื่นๆได้อีกมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูสถานการณ์อื่นๆนะครับ ที่เป็นการสื่อสารกับบุคคลอื่นในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ในสถานการณ์ต่อมานะครับ คุณแม่เนี่ยกำลังพูดเตือนให้คุณลูกเนี่ยทำการบ้านให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่คุณลูกเนี่ยก็ดันโต้ตอบกลับด้วยถ้อยคำที่รุนแรงนะครับ ทำให้คุณแม่เนี่ยเกือบเสียศูนย์ไปเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นในแบบเดิมเนี่ยเราก็คงจะพูดว่า
ทำไมลูกพูดแบบนี้ ไปเอามาจากไหนฮะ
คุณแม่ก็โต้ตอบด้วยอารมณ์ร้อนเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าการโต้ตอบแบบนี้นะครับ ไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์นั้นผ่อนคลายลงนะครับ เหมือนเดิมเลยครับ ตั้งสติก่อนนะครับ อันดับแรกสำรวจอารมณ์และก็ความรู้สึกของเรานะครับ ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ เป็นคุณแม่คนไหนเจอคำพูดแบบนี้ก็คงจะรู้สึกเสียใจมากเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแสดงให้ลูกเนี่ยรับรู้ความรู้สึกของเราครับว่า
แม่เสียใจมากเลยนะ ที่หนูพูดแบบนั้นกับแม่
ไม่ว่าลูกคนไหนได้ยินแบบนี้เนี่ยก็ต้องมีจุกกันบ้างแน่นอนนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะค่อยๆใจเย็นขึ้นนะครับ คุยกันด้วยเหตุผลมากขึ้น เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งกันดีกว่านะครับ สำหรับในสถานการณ์ต่อมานะครับ คุณพ่อบ้านเนี่ยได้ไปสังสรรค์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ดันกลับบ้านดึกนะครับ โดยที่ไม่ได้บอกคุณแม่ก่อน คุณแม่เนี่ยก็เลยอารมณ์เสียมากเลยนะครับ แล้วก็คงจะบ่นคุณพ่อไปว่า
ไปไหนมา ทำไมกลับดึก นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว
ถ้าคุณพ่อได้ฟังแล้วเนี่ยก็คงจะรู้สึกไม่ดีเลยใช่ไหมครับผม เผลอๆเนี่ยในบางรายเนี่ยก็อาจจะโกรธคุณแม่กลับนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการทะเลาะกันบานปลายขึ้นไปใหญ่เลยใช่ไหมครับผม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราก็สามารถนำ I - Message นะครับเข้ามาใช้ในสถานการณ์นี้ได้เหมือนกันนะครับเหมือนเดิมเลย เรานะครับใจเย็นๆแล้วก็สำรวจความรู้สึกแล้วก็ความต้องการของเราก่อนนะครับ สำหรับในสถานการณ์นี้เนี่ยคุณแม่ก็อาจจะแค่เป็นห่วงคุณพ่อนะครับไม่อยากให้คุณพ่อกลับดึกเพราะฉะนั้นเนี่ย I - Message เราก็จะพูดว่า
ครั้งต่อไปแม่อยากให้พ่อกลับเร็วหน่อยนะ ขับรถตอนกลางคืนอันตรายแม่เป็นห่วง
แบบนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณพ่อได้ฟังแล้วเนี่ยคงจะรู้สึกอบอุ่นใช่ไหมครับพอครั้งต่อไปเนี่ยคุณพ่อเวลาไปสังสรรค์นะครับก็จะนึกถึงความห่วงใยของคุณแม่นะครับ ก็จะกลับบ้านเร็วขึ้นนะครับหรือว่าอาจจะบอกล่วงหน้าก่อนก็ได้นะครับว่าอาจจะกลับบ้านช้าหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิค I - Message นะครับทำได้ไม่ยากแล้วก็ดูมีประโยชน์เลยใช่ไหมครับสุดท้ายนี้นะครับครูต้อมก็อยากให้ผู้ปกครองทุกท่านนะครับได้นำเทคนิคนี้ไปลองฝึกใช้ดูนะครับในครั้งแรกๆเนี่ยก็อาจจะดูยากหน่อยนะครับเขินๆหน่อยนะครับแต่ว่าเมื่อฝึกใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะคล่องขึ้นใช้ได้เชี่ยวชาญมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับ ถ้าหากผู้ปกครองท่านใดนะครับมีข้อสงสัยเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับหรือว่าเกี่ยวกับพฤติกรรมของลูกๆของเรานะครับก็สามารถสอบถามได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับหรือว่าถ้าผู้ปกครองท่านใดนะครับที่ต้องการความเป็นส่วนตัว สามารถติดต่อมาได้ที่ช่องทางนี้เลยครับ พบกันใหม่คราวหน้านะครับซึ่งครูต้อมจะนำเนื้อหาอะไรดีๆมาฝากทุกท่านกันอีกฝากติดตามได้ที่แฟนเพจของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดราชบุรีนะครับและทาง YouTube Channel ของเรา ที่กำลังรับชมกันอยู่นี้ได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับครูต้อมก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ